เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็เปิดเผยนะคะว่าแรงงานลูกจ้างค่ะสามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผลกระทบไวรัสโควิด-19 จำนวน 5,000 บาทต่อเดือนนะคะผ่านเว็บไซต์และ 3 ธนาคารของรัฐโดยเปิดให้ลงทะเบียน 28 มีนาคมนี้ค่ะ นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยนะคะว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนโดยเฉพาะแรงงานและลูกจ้างเนื่องจากต้องหยุดงานทำให้ขาดรายได้ซึ่งรัฐบาลมีมาตรการออกมาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยแรงงานที่ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระสามารถยื่นคำขอรับเงินทดแทนจำนวน 5,000 บาทต่อรายเป็นเวลา 3 เดือนตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ได้ ที่ได้มีการประกาศนะคะจากกระทรวงการคลังซึ่งผู้ประกันตนสามารถติดต่อที่ธนาคารของภาครัฐนะคะเพื่อลงทะเบียนแสดงตนรับสิทธิ์โดยกระทรวงการคลังจะเป็นผู้ตรวจสอบว่าสามารถรับสิทธิ์ได้หรือไม่ขณะที่ นายลวรณะแสงสนิทผู้อำนวยการ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวนะคะว่าในวันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนี้ค่ะเว็บไซต์ที่ชื่อว่า www เราจะไม่ทิ้งกัน .com นะคะจะสามารถเปิดให้ประชาชนที่เป็นแรงงานนอกระบบสามารถลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาจากภาครัฐคนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนได้ทั้งนี้หากไม่สะดวกสามารถลงทะเบียนผ่านสาขาของธนาคารของรัฐ 3 แห่งค่ะก็คือธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธนาคารกรุงไทยได้นะคะโดยผู้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนจะได้รับเงินภายใน 5 วันหลังลงทะเบียนผ่านระบบพร้อมเพย์ หรือบัญชีธนาคารของตนเองซึ่งเงินจะเริ่มโอนผ่านธนาคารกรุงไทยรอบแรกในเดือนเมษายนนี้ค่ะ